กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับก็บ่ต้องแปลกใจว่ามื้อนี้คือมาเวอร์ชันแปลกๆเนาะครับสืบเนื่องมาจากหมู่ผมเนาะครับเป็น เอฟ ซี ใน YouTube คอมเมนต์มาว่าอยากให้ลองเว้าภาษาอีสานเบิ่งเนาะครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สิมานำเสนอเมนูที่ชื่อว่ากระชายเนาะครับที่มีกระชายเป็นส่วนประกอบ อาหารหลากหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นแกงป่าผัดฉ่าหรือว่าอื่นๆนะครับที่มีรสชาติจัดจ้านฉบับอาหารไทยเฮานี่ส่วนมากก็มีกระชายเป็นส่วนประกอบ หลายคนเลือกที่สิเคี่ยกระชายถิ้มแล้วก็คือจั่งพวกมักกินผัดกะเพราล่ะครับก็เคี่ยใบกะเพราออกเพราะว่ามักมักกลิ่นของมันแต่ว่าบ่มักรสชาติของมันว่าซั่น รสชาติของมันเป็นจั่งใดประโยชน์ของมันมีจั่งใดอีกมื้อนี้เฮาสิมาฮู้เนาะครับว่ากระชายนั้นมีประโยชน์เหลือล้นถ้าฟังคลิปนี้จบแล้วสิบ่ยอมเคี่ยกระชายถิ้มเป็นอันขาด สวัสดีครับพบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญนักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่นเน้นสาระ ก่อนอื่นกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ประโยชน์ของกระชาย บรรเทาอาการของโรคกระเพาะอาหารอักเสบโดยเลือกทานเฉพาะรากของมันนะครับรากของกระชายแบบสดๆไม่ต้องปลอกเปลือกวันละสามมื้อก่อนอาหารสิบห้านาทีจะช่วยบรรเทาอาการแสบกระเพาะลงได้เป็นอย่างดี รักษาแผลในปาก กลั้วปากด้วยกระชายปั่นน้ำผสมเกลือเล็กน้อยกรองเอาแต่น้ำมาบ้วนปากสามวันก็จะทำให้อาการดีขึ้นอย่างชัดเจน แก้เชื้อราจากอาการต่างๆเช่นคันหนังศีรษะกลากเกลื้อนน้ำกัดเท้าโดยใช้น้ำมันที่ผสมกับผงกระชายมาทาบริเวณที่มีอาการหรือผสมยาสระผมเลยก็จะแก้อาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีครับ บำรุงเป็นยาอายุวัฒนะชะลอวัยแก้โรคนกเขาไม่ขันโดยทานเป็นแคปซูลนะครับบรรจุผลกระชายแห้งทานวันละหนึ่งแคปซูลแคปซูลนั้นสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมก็พอนะครับก่อนอาหารเช้าหรือว่าจะใส่กระชายลงในเมนูอาหารที่เราชอบก็ได้นะครับ บำรุงหัวใจโดยน้ำอุ่นที่ชงผสมด้วยผงกระชายแห้งส่วนรากและเหง้าประมาณหนึ่งช้อนชาก็สามารถบำรุงหัวใจของเราได้เป็นอย่างดีเลย ข้อควรระวัง กระชายนั้นเป็นสมุนไพรเผ็ดร้อน และอาจมีรสชาติเฝื่อนได้บ้าง ดังนั้นหากทานไม่ได้ทนไม่ไหวจริงๆ ก็อาจจะปรับลดความเข้มข้นหรือปริมาณที่ทานลงได้ นอกจากนี้หากใครมีโรคประจำตัวที่มีความจำเป็นต้องควบคุมอาหารที่ทานมากเป็นพิเศษ เช่นโรคเบาหวาน โรคไต โรคตับ โรคหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานด้วยนะครับ ท่านสามารถติดตามผมผ่านอีกหนึ่งช่องทาง นั่นก็คือ เฟซบุ๊ก ชื่อ พูดดีพูดเด่น เน้นสาระนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ